มาแล้วฮะ big win ไปฮะ ไหลกันไปที่เท่าไหร่ฮะจังหวะนี้ ไหลกันไปที่เท่าไหร่ฮะจังหวะนี้ฮะโอ้ย3,700ฮะมาสวัสดีฮะอยู่กับเฮียหมีเช่นเคยฮะน้องๆวันนี้มากับเกมใหม่นะน้องๆมา จัดฟรีไปเลยละกันฮะดอกแรกฮะ750 บาทครับน้องๆมา ขอเปิดหัวไปเลยครับ bet 10 บาทฮะทุนมา 4,000 กว่าบาทนะวันนี้มาดิ ไป คูณมาคูณมา15หมุนฮะจังหวะนี้ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย สวยฮะเอ้ยยังไม่มาฮะยังเงียบอยู่น้องๆ ไปไหลต่อหน่อยมา ยังไม่ไหลเลยว่ะ โอ้ยคูณหน่อยคูณ15ไป45 บาทดอกนี้ยังไงต่อฮะ ไปกันต่อฮะวันนี้ขอกำไรหน่อยแล้วกันฮะ ขอกำไรหน่อยแล้วกันมา ยังไงยังไงคูณ13โอ้ย13 บาทฮะแหม จ่ายเยอะเกินนะจังหวะนี้เพื่อนๆไปกันต่อยาวๆ ไปกันต่อยาวๆฮะเหลืออีก8หมุน ใครที่เข้ามาดูเฮียหมีเป็นครั้งแรกนะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะน้องๆนี่ไงอัพขึ้นไป KA ดอกนี้โอ้โห มับเข้าให้ฮะเหลืออีก6หมุนฮะน้องๆมา ไปต่อใส่ต่อหน่อยไปเร็ว จังหวะนี้ฮะ สวย10ไรโบะ ยังไม่ไหลฮะ โอ้ยคูณ3ไป339ฮะขาดทุนยับหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ เคมาสวยยังไงต่อไหลต่อไหม โอ้ยังไม่ไหลฮะขอตัวคูณมาตัวคูณมา คูณ5เข้าไปดอกนี้62 บาทฮะยังน้อยอยู่อีก2หมุนฮะไป ทุนมาเกือบ 5,000 นะวันนี้ สวยงามมาดอกสุดท้ายยังไงต่อไหลเชี่ยวไหม แหม หยุดที่7 บาทฮะมา โอ้โหไม่น่าซื้อเลยฮะขาดทุนเฉยน้องๆมา40เลยแล้วกันฮะไหลนอกเบ็ด40กันไปเอาเรียบร้อยเข้าฟรีเองฮะอย่างนี้ ไปดิมา ไปฮะ สูงสุดคูณ20ละไปดิ จะมาหรือเปล่าเบ็ด40จังหวะนี้ฮะ2 นาทีอยู่ฮะ ไปสวย โอ้โหยังไม่ไหลว่ะ เรียบร้อย10 บาท ยังไงต่อ โอ้นึกว่าจะได้เยอะนะจังหวะเนี้ย ไปยาวๆฮะ bet 40ฮะเหลืออีก10หมุนน้องๆมา โอ้ยไม่แตกไม่แจกเลยว่ะยังไงต่อฮะ จะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าครับ bet 40ดอกนี้ เฮ้ยยังเงียบอยู่ฮะ ยังเหลืออีก6หมุนฮะไปกันยาวๆโอ้โห5หมุนฮะ เงียบเกินฮะ โบ๊ทหน่อยแล้วมายังไงโอ้โหไม่มาเลย เอ้ยมาหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห20 บาทฮะโอ้ยสวยจัดฮะ แหม bet 40ฮะเข้าฟรีดอกนี้จ่ายมา30ฮะโอ้โห แหมเกลือจัดเลยฮะน้องๆมา ทุนมา 4,000 กว่าบาทนะ จะรอดหรือจะร่วงฮะจังหวะนี้ยังไงต่อ เออสวยไปต่อดิ ไปต่อดิเออ เคโอ้โห160สวยอยู่มา คิวเจยังไงต่อ ไหลไหมเอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงคูณ15เข้าไป สวยดอกนี้ไหลนอกมา1,800เออ ต้องอย่างนี้ดิวะน้องๆมามันต้องอย่างนี้แล้วมันมามันต้องอย่างนี้มาไปกันต่อ เออสวยเคเต็มกระดานแบบนี้ไหลต่อ ไหลต่อเอ้ายังไงฮะดอกนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหคูณ8เข้าไปฮะ300คูณ8เรียบร้อยท่านผู้ชม 2,400 บาทฮะ เออแบบนี้ต้องขยับ bet แล้วฮะกำไรมาแล้วไป bet 50กันต่อฮะ10ไหลเชี่ยวฮะยังไงต่อฮะยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ โอ้โหแจ็คคูณ8ฮะดอกนี้เออ200มาไหลกันต่อฮะไหลกันยาวๆ เออ10มายังไงต่อฮะ เออคูณไปคูณโอ้ยคูณ3ฮะได้อยู่น้องๆเออมา อีกสักหน่อยไปแล้วกันขออีกสักหน่อยไปให้มันขึ้นหมื่นไปให้มันขึ้นหมื่นไปน้องๆโอ้โห375 บาทถือว่าได้อยู่ฮะ เออสวยเต็มกระดานแบบเนี้ย ยังไงต่อเออเคยังไหลอยู่เฮ้ย ดอกนี้ไปคูณ5โอ้โห ช็อตนี้ฮะสวยฮะน้องๆมาแล้วฮะ big win ไปฮะเออไหลกันไปที่เท่าไหร่ฮะจังหวะนี้ ไหลกันไปที่เท่าไหร่ฮะจังหวะนี้ฮะโอ้ย3,750 บาทฮะน้องๆเออช็อตนี้ได้เลิกฮะสำหรับใครอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรนะแนะนำไว้ได้เลยฮะใต้คอมเมนต์นะวันนี้นะเฮียขอฝากไว้เพียงนี้ละกันฮะกำไรมาอยู่นะกำไรอยู่นะเออใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเฮียหมีไว้ด้วยฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ